ที่ถ่ายเนี่ย แล้วเนี่ยที่ถ่าย
เป็นไงบ้างล่ะคราวนั้นเป็นไงเจอไอ้มาเฟียนั่นโอ้ผมสู้มันไม่ได้พี่ แต่ก่อนที่ผมจะจัดการมันอีกทีนึงผมต้องมีอาวุธพี่โอ้มีอาวุธอย่างนั้นเหรอโอ้ฉันไม่มีหรอกแล้วทางนี้ก็ผ่านไปไม่ได้ด้วยอ้าวแล้วผมจะไปอาวุธได้ยังไงอ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคงั้นผมข้ามไปอย่างนี้ก็ได้เออเอาตกอีกแม่งเอ้ย อ้าวไอ้นี่มันจะทำอะไรเนี่ยมันจะทำอะไรเนี่ยมันเป็นฆาตกรเหรอวะเนี่ย โอ้ไอ้คนเงียบๆฉันจะไปจัดการคนคนนึง แป๊บนึงแป๊บนึงมันจะไปจัดการใครวะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนวะ ไปซ่อนตัวบ่ อ้าวนี่ไงอาวุธนะครับมันมีปากกาว่ะไอ้นี่บอกโอ้เป็นไง วัดสีมาสามาโตมาแตนตา หน้าตาเหมือน ที่ตก
โอ้ยลูกไปดูมาสีมาสามาโต้นตา งั้นฉันขอ
เฮ้ยทิ้งน้องทำไมเนี่ย
ปากกากับแกได้ไหม เพื่อเอาไปจัดการมาเฟีย
ถ้าฉันได้ถ้าฉันชนะมันมาฉันจะ ให้นายเป็นมือขวาฉันเลย ฮู้เป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่ไปได้ดีเอามาดิเอามาดิจะไปจัดการมันเองเฮ้ยตายไซมาเฟียมึงเจอกู
เออทุกคนออกไป
จอดจอดจอด จอดจอด
จิ้มแม่ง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 เออมาดิมาดิฮ่าแขนมึงจับอะไรไม่ได้แล้วจะมาตี้เนี่ยเอาอะไรมาฟาดตี้เนี่ยจะมาตี้
ชิปแล้วน้อง
เออเป็นไงล่ะกูฆ่าได้แล้ว เออมัน
ตายแล้วเว้ย
ตกรถไฟ
ไอ้คนหน้ามาเฟียมึงเจอเออ
ตายเดียวโอเคเอาละกูจะติดเลยอะไรเนี่ย เอาละ
ไหนอะ น้องเองอยู่ไหน
โอเคตอนนี้ด้านนอกเป็นไงชนวุ่นวายกันแล้วเว้ยเฮ้ยสู้กันแล้วเออฟาดกันแล้วเว้ยช็อตแล้วช็อตแล้วคือขอของตำรวจเถอะเออเออเออ เออ อะไรของคุณตำรวจมานี่ ตำรวจ เดี๋ยวมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพันตำรวจโดนโดนช็อตเองมากเลย
จะรู้ว่าเป็นยังไงครับตำรวจ
เออ
ทุกคนตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดแล้วทุกคนใส่กันแหลกเลยเฮ้ยโอ้โหตรงนั้นคือใครวะโอ้โหไอ้นี่แม่งถือม็อบมาเลยเว้ยเฮ้ย
เอาไอ้นี่แก้ผ้าเดินออกมา
โอ้มันสู้ตายแล้วเว้ย เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกับคุณตำรวจนี่เฮ้ยระวัง ระวังระวัง
จอดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเอาล่ะพวกนายฟาดกันให้แหลกไปเลยนะไอ้ ถือมีดเหรอเอ้ยเป็นไง
จอดจอด
ล่ะโดนช็อตหัวไปดินะครับรู้เรื่องนี่แน่โดนช็อตไปดินี่แน่โดนช็อตไปดิฮ่าเป็นไงล่ะเออเอาละฉันขอนี่ก่อนละกันเขาเรียกว่า คมกริบคมกริบ คมกริบคมกริบอ่ะนี่ทิ่มหัวไม่ตายว่ะเออเออต้องทิ่มคอเออเออ ทิ่มตายข้างนึง ทิ่มตายข้างนึง มาดินี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงเอานี่แน่เป็นไงล่ะมาดิเอาแบบเบิ่มเบิ่มมีใคร วันนี้มาไอ้นี่ถืออะไรมาแบบฟาดแม่งเลยเอาล่ะมามาไอ้นี่ถือดัมเบลเหรอถือดัมเบลมึงถือดัมเบลทำไมไอ้นี่ไม้ช็อตไม้ช็อต
พี่ถือต้นมะม่วงไว้
กูแต่กูผู้คุมมึงนี่มึงทำร้ายมึงทำร้ายคนชีเปลือยอ้าวอ้าวกูฆ่าไอ้ชีเปลือย
พี่กะว่าจะไปดู จะไปดูกับพี่ไหม
มาดิมาดิมามามีใครเจ๋งกว่ากูไหมนะเออมาดิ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 ผู้คุมนี่แน่เป็นไงล่ะจัดการผู้คุมให้หมดเลยหมันไส้มันรังแกคนไม่มีทางสู้เดี๋ยวจัดการผู้คุมให้หมด จัดการผู้คุมให้หมดนี่นี่ไอ้ผู้คุมผู้คุมมาจัดการผู้คุมให้หมดขอใช้พลังก่อนใช้ยังไงวะดูแล้ว นี่เป็นไงล่ะโอ้พลังหมัดลมหน่อยเป็นไงเป็นไง โอ้โหเลือดเลือดเลือดกูไม่ไหวแล้วเลือดกูไม่ไหวแล้ว เลือดกูไม่ไหวแล้วเลือดกูไม่ไหวแล้ว มันเข้ามาทำไมหมดวะเนี่ย เออเออจะเข้ามาด้วยจะเข้ามาแอบกูตาย ผมต้องฆ่าให้ หมดนะครับเจ็ดสิบสามนะครับโอ้โหเยอะเกิน ผมรู้วิธีชนะเกมนี้นะผมรู้วิธีชนะด่านคุกแล้วนะครับนะอันดับแรกต้องหาอาวุธแรงๆเลยอย่างเช่นไฟช็อตอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าแป๊บเดียว
เอาวะน่ะไอ้นี่มันจะถือมีดมาไล่ฆ่าผมทำไม
นี่แหละอะไรเราอะไรล่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกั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 นกูลืมไปเลยมึงอยู่ห้องตรงข้ามที่คอยบอกกูนี่ว่าโทษโทษโทษแต่มึงตามกูอย่างนี้มันไม่ถูกนะพวก ตามกูอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับเออ โอเคต่อมาต้องจัดไทยอีกเอาละมาพวกแกเลิกทะเลาะกันได้แล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้วเลิกทะเลาะกันก่อนเลิกทะเลาะเลิกทะเลาะกันก่อนนี่นี่อันนี้อะไรอันนี้อะไรโอ้ตายแล้วนี่
ตายอะไรแล้วนี่นี่นี่อย่าลุกนะมึง
ลุกอย่าลุกอย่าลุกนี่นี่นี่กูเอาฝักบัวมาเว้ยอาวุธใหม่อาวุธฝักบัวมาหาอะไรจากคนอ้าวอ้าวอ้าว
วิ่งไล่จับโอ้ยจะวิ่งไล่จับนะเว้ยโอ้เอาล่ะฉันจะไปค้นหา
เฮ้ยร้องไห้เป็นไงล่ะซ่อนหาซ่อนหาดอกเดียวหัวแตก ซ่อนหาดอกเดียวหัวแตกเขาเรียกวิ่งไล่จับวิ่งไล่จับโอเคโอ้โหแม่งวิ่งมาหากูหมดแล้วพวกมึงเป็นอะไรกันเอาละผมขอมาฝั่งนี้
นะครับฝั่งที่เขาต้องห้ามไว้นะครับนะโอเคโอ้โหเฮ้ยนี่มัน นักโทษ ไม่ใช่หว่านักโทษอะไรนะครับนะเอาละผมจะลองไปก่อน
โอ้ยมีที่ช็อตอีกด้วยนะครับนะผมลองจับนี่ก่อน ช็อตไป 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 ช็อตไปโอ้โหประเด็นคือชิบหายแล้วนะครับ นี่นี่แน่จะเข้ามานะเว้ย ปิดประตูยังไงวะ อย่าเข้ามาด้วยพอแล้วกูหมดกันไปแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยตุ๋ย
โอ้ยคอยให้เราจับดีๆก็โดยดีก็ไอ้หำตรง
ไอ้หำไอ้หำ
เฮ้ยพลังดิพลังเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน
โอ้โหชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
นี่โดนช็อตไปเป็นไงล่ะกูตายแล้วโอ้โหยี่สิบสองเท่าเดิมเลยนะครับคิวเท่าเดิมเลย
อ่าเอาละครับโอ้โหตอนนี้
คนเหลือน้อยมากเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแม่งโอ้โหกูเจอพี่บิ๊กกูเจอพี่บิ๊กเก้กล้ามเอาละเว้ยมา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 เอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่แหละโยนใส่หน้าเลยนี่ร้อนไหมล่ะ
ร้อนเลยไหมล่ะเอาไข่ไปกินนะพี่บิ๊กโอ้พี่บิ๊กแม่งทำอะไรไม่สะทกสะเทือนเลยนะครับนะโอเคเอาละ
อ่า
มีใครมีอะไรอยู่ไหม
รู้สึกว่าพี่บิ๊กจะสนใจแต่ผมนะเนี่ยนะครับนะพี่บิ๊กบอกโอ้ฉันจะตุ๋ยจ้านี่เนี่ยเอาหน้าไปทุบหน้าไปดิโอ้โหไม่เข้าเลยว่ะไม่เข้าเลยว่ะเอาเป็นเอาเป็นค่อยยุ่งกับพี่เขาทีหลังแล้วกัน
เอาล่ะครับอันนี้คืออะไรนะครับนะอันนี้คืออะไรนะครับนะผมกด skill สามนะครับ skill สามทำไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่า ตอนนี้ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายนะครับเออเออโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิหยุดหยุดหยุดพอแล้ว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 เออเออเออไอ้ที่ยักษ์อยู่มึงยังไม่ตายเหรอเนี่ยนะครับนะเอาไปดิเอาไปดิเออเออ
นี่นี่เป็นไงล่ะอาวุธกู
เออเออแกบังอาจนี่เดี๋ยวเอาไปเจ้าโอ้โหผมใกล้ตายทุกทีแล้วว่ะ
ผมใกล้ตายทุกทีผมต้องโยนของนะครับนะไม่งั้นสิ่งที่ทำมาสูญเปล่าแม่งไม่ตายสักทีเอามะเขือเทศไปโอ้มะเขือเทศเตรียมเลย เออเออเอาดิ
นะครับเก้าอี้มามีเท่าไหร่กูฟาดทุกอย่าง นี่แหละ นี่แหละ เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหดูประตูผมว่าไอ้นี่เนี่ยน่าจะเป็นพี่บิ๊กนะครับนะอันนี้คือทำอะไรวะอ๋อมีเปิด หน้านี้ด้วยว่ะนะครับ
เอาล่ะตอนนี้
เหลือน้อย
ขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับนะเออ
ใส่กระแรกอ่ะเดี๋ยวจัดการพี่บิ๊กก่อนนะครับนะนี่จัดการพี่บิ๊กโอ้ยกูโดนพี่บิ๊กต่อยแม่งเลยตายเลย เอาละครับต่อมาผมใช้ skill หมัดพิฆาตแล้วแหละไม่ไหวกับไอ้พวกนี้แหละจ้านี่หมัดพิฆาตเวรตายเว้ยนี่นี่มาดิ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 ขอแบบเบิ่มเบิ่มขอแบบเบิ่มเบิ่มกันเลยที